สิป้อนบักสีดาพี่หาญเด้อ <laughs> บักสีดาขี้นกจ้ะ
เพี้ยโอ้ไอ้เพี้ยพะนะเหลียบกัดมัน
ฮะ โอ้ย
นั่นน่ะ
ฮะ
เหลียบกัดมัน
เหยียบกัดติ
เหลียบทั้งหนึ่งวันเด้อเบิ่งดีๆดูยายสิเบิ่งเหลียบให้ทั้งวันให้สิได้ก่อไฟให้ได้บ่เนี่ยกินเพิ่นนี่กินอิหยังบ่คือบ้านคือเมียงเขา
<laughs>
ให้ไปกินเอาเองแล้วบ่อยากกินเห็นบ่
กินบักสีดาขี้นก
อันบ่ขี้นกแล้วไปกิน
โอ๊ย
สวนยายไปแล้ว
เอา เอาบ่ถึง
บ่เถิงเอาบ่ถึงสิขาด
บ่ถึง อัน อันนี้นี่นี่นี่เสียวเพิ่น อันเสียวแขวเพิ่นน่ะบ่แม่นหยังดอก
สิเหียนที่
ถอยหลังไป ถอยหลังไป
กำลังมาเหยียบยาย
อะ <laughs> ลิ้น
แซ่บบ่หาน
เอาลิ้นเลียแลบๆอยู่ นั่นน่ะขี้เพิ่นเดะนั่น
แซ่บบ่ลูก เบิ่งบ่เขียบเลยเอาไม้ไผ่
แซ่บหลาย
ลูกปลามันบ่มีคนเอาให้สูตร
ฮะ บักเขียบ อันนี้ก็บักสีดาขี้นก อันนั้นก็บักเขียบ <laughs>
มาเขียบหนังเด้อ
อะ ๆ เออ ๆๆ เอออู้กินไปหลายแล้วกินไปหลายหน่วยแล้ว
บ่แม่นธรรมดาเด้อเพียอีแม่กินมัน
เฮ็ดกินบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขา พอหมดแล้ว
พอเราลูกหลานกินหลายเสีย